สวัสดีครับ วันนี้ร้านช่างโจกุญแจนะครับ เราทำกุญแจของ Ford Everest นะฮะทำเพิ่มนะครับ อันนี้ลูกค้ามีดอกเดียว ต้องการทำเพิ่มอีกดอกนะ เดี๋ยวเรามา อันนี้เราลงโปรแกรมเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ขึ้นรถ เปิบ เดี๋ยวลอง ดอกใหม่ก่อนนะครับ ที่ทำเพิ่มนะฮะ ล็อกนะครับ ปลดล็อกครับ ล็อกเก่าใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันนิดนึง สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามนะ 0934136662 0808507334 นะครับ รีโมทกุญแจทุกรุ่นนะครับ ติดต่อช่างโจได้ ขอบคุณครับ